เสร็จแล้ว ผกาลำดวนพี่น้องจ้า 1 ไร่เด้อพี่น้องเด้อ 1 ไร่ 25 โลพี่น้อง เบิ่งเอา กระสอบปุ๋ยเรียงรายกันอยู่นี่พี่น้อง นี่ อยู่พุ้นสองลูก นี่ เห็นบ่ เบิ่ง ข้าว 25 กระสอบ โอ้ย 25 โลพี่น้องค่ะ นี่ ยาวไปนี่เลยนี่ นี่ ให้เบิ่ง โอ้ ได้คักได้แน่ เบิ่งแน่พี่น้องค่ะ เบิ่งชัดๆ ข้าว 25 โล มาได้คักได้แน่แท้ พี่น้องข้อยเอ้ย พุ้นน่ะ เดี๋ยวให้เบิ่ง อุ้ย พุ้นน่ะพี่น้องจ้า พุ้นไป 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 ได้จักปุ๋ยแล้ว พุ้นขาวๆ สองลูกอยู่ทางพุ้นพี่น้อง พุ้น พุ้น เรียบร้อยพี่น้อง ไปต่อมะลิค่ะพี่น้องค่ะ พุ้น เอ้ย โดดลงรถกะ เทื่อสิแล้วกะ เก็บไปตากได้บัดนี้พี่น้องจ้า ขอบคุณนะจ๊ะพี่น้องค่ะ